สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับน้องอ้อมอีกแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะอ้อมอยู่หน้าบ้านของพี่ธนวัฒน์เลยนะคะ มาส่งมอบรถกันถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนจะส่งมอบรถถึงมือเจ้าของที่แท้จริงนะคะ วันนี้อ้อมขออนุญาตรีวิวชุดแต่งให้พี่ๆได้รับชมกันก่อน เพราะว่าคันนี้บอกได้เลยว่าอ้อมแต่งให้แบบสุดมากๆนะคะ แล้วก็เขาหล่อล้ำมากๆเลย กับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto นะคะ ที่มีราคาขายเพียงแค่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ ใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วนะคะ จะหล่อขนาดไหนและตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของคันนี้นะคะ อ้อมใส่กระจังหน้า วี หก นะคะ เป็นกระจังหน้า Raptor เป็นสี two-tone ค่ะ ซึ่งตัวนี้อ้อมจะทำเป็นสีน้ำเงินตัดกันกับสีดำด้านให้เข้ากันกับสีตัวรถนะคะ สวยงามแบบนี้มาเลยนะคะคำว่า Ford ใหญ่ๆแบบนี้ เอฟ โอ อาร์ ดี ของเรา แล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี แบบนี้มีมาให้ทั้ง สาม จุดเลยค่ะอ่ะแล้วก็ตัวสกู๊ปหน้านะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความดุดันให้กับรถของเรานะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เต็มกระโปรงไปเลยทำเป็นรูปม้าสี two-tone นะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นสีตัวรถตัดกันกับสีดำด้านนะคะ บอกได้เลยว่าลงตัวแล้วก็มีมิติที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกันชนหน้าอันนี้ก็จะเป็นกันชนเดิมของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ มีลูกเล่นโครเมียมตรงไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ครอบไฟหน้านะคะที่เพิ่มเติมเข้ามาให้เพื่อความคมเข้มของรถของเราอ่า จะพามาดูด้านข้างนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ อ้อมจะเพิ่มเติมเป็นซุ้มล้อทรงแรปเตอร์ให้นะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วสีดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นทรงก้านนะคะ ทั้งหมด หก ก้านแล้วก็จะเป็นสี two-tone นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าใส่กับรถสีไหนก็ลงตัวนะคะ แล้วก็ดูเท่มากๆนะคะสำหรับลายนี้เป็นของ Oasis นะคะ แล้วก็จับคู่กับยาง Hankook นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางของเขานะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ แม็กชุดนี้จะเป็นขนาดขอบ สิบหก แล้วก็ช่วงล่างเดิมๆนะคะ ใช้กันแบบนุ่มๆหนึบๆกันไปเลยค่ะอ่ะ จะพามาดูลายสติกเกอร์นะคะสำหรับสติกเกอร์คันนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ลายกระทิงนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่แบบว่าเต็มคันแล้วก็ดูลงตัวนะคะ เวลาใส่เข้าไปในรถของเรานะคะ มันก็จะดูดุดันมากๆนะคะสำหรับลายนี้ อ่าแล้วก็ในส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะคะ ก็ติดตั้งมาให้แบบนี้ทั้ง สี่ ประตูเลย แล้วก็ราวหลังคานะคะที่ทำเป็นสีดำด้านนะคะดุดุกันไปเลยนะคะ มาดูในส่วนของ roll bar กันบ้าง อันนี้จะเป็น roll bar เหล็กทรงขายาวนะคะ ของยี่ห้อ Outlander นะคะ ที่บอกได้เลยว่าตัวนี้จะไม่มีการเจาะรถใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกอย่างจะยึดน็อตไปตรงที่เป็นที่เดิมๆนะคะ เป็นรูเดิมๆที่มากับรถอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงแล้วก็มีความแข็งแรงมากๆเลยอ่าพามาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้อ้อมก็จะใส่ครอบไฟให้กับลูกค้าเข้าไปเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ ที่ฝากระบะด้านหลัง แล้วก็กล้องมองหลังนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที มีมาให้ตรงโลโก้คำว่า Ford ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบชุดแต่งแบบนี้แล้วก็กำลังมองหาเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto ไปไว้ใช้งานนะคะ แต่งจัดเต็มแบบนี้เลย ในราคาโปรโมชั่นเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ต้องโทรมาปรึกษาอ้อมแล้วนะคะสำหรับชุดแต่งในชุดนี้นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า ห้า สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยรายละเอียดกันก็ได้นะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดชมสำหรับคลิปต่อไปที่เราจะรีวิวชุดแต่งสุดหล่อให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ